โอ้โหสดใสเช้าวันอาทิตย์นะ มุมกาแฟของน้าเล็กเช้านี้สดใสจริงๆนี่ ดูความงามของเจ้าดอกทานตะวันเม็กซิโกเนี่ย สดใสมากๆเลย ดอกเท่าประมาณดอกบานชื่นเนี่ย ถือว่าเป็นไม้ที่โดดเด่นสวยงามแต่ไม่มีกลิ่นหอมนะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้านี้ก็ มาจิบกาแฟกับน้าเล็กแต่เช้าบรรยากาศดีๆสบายๆวันนี้ก็อีกวันหนึ่งที่ดูเหมือนครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ ยังไม่เห็นฝนมาเลยนะ ได้ข่าวว่าที่อื่นหลายๆที่มีฝนตกกันนะ แต่บ้านเราสัตหีบ ยังเงียบอยู่นะ มุมกาแฟของน้าเล็กเช้านี้ก็เนี่ยบรรยากาศ สวยๆงามๆกับ ธรรมชาตินะ เราจะได้เห็น ดอกไม้ที่แบบ ทุกเจนนะตั้งแต่เริ่มบานจนถึง เขาร่วงโรยนะ แต่ว่าการที่เขาร่วงโรยเนี่ย มันก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งตัวนี้เขาติด เรียกว่าติดฝักติดเม็ดแล้วนะ เนี่ย เป็นช่อแบบนี้เป็นดอกแบบนี้เป็นดอกไม้แห้งสามารถที่จะเอาไป จัดแต่งประดับ เป็นงานประดิษฐ์ได้นะเนี่ยนะ ใส่แจกันสวยๆงามๆได้เลย ในห้องรับแขกมีแจกันแบบนี้ก็โอเคฮะ แจกันดอกไม้แห้ง เพราะก้านเขาก็แข็งนะดอกเขาก็แข็ง สีก็ถือว่าสีดอกไม้แห้งที่สวยงามฮะ ทนทานอยู่ได้นาน ก็ถือว่าเป็นดอกไม้ที่น่าปลูกฮะ เพราะว่า ต้นหนึ่งเนี่ย ให้ดอกเนี่ยถือว่าเยอะมาก นะ20-30 ดอกเลยทีเดียวนะ เนี่ยน้าเล็กมองเห็นถึงว่าถ้าเราสามารถที่จะเอาไปทำ เป็นไม้ประดิษฐ์งานประดิษฐ์เนี่ย ถือว่าสวยงามเลย เพราะว่าแต่ละช่อของเขาเนี่ย มันดูโดดเด่นนะ เป็น ทรงกลมนะทรงกลมแล้วก็ มีแบบว่า เหมือนกับ ดอกบานออกทุกทิศทุกทางนะสวยๆเนี่ยเดี๋ยวให้ดูตรงนี้เนี่ย สวยงามมากนะ มีดอกให้ได้เยอะแล้วก็สามารถที่จะเอาไป จัดแต่งได้สวยๆงามๆนะ งานประดิษฐ์หรือว่าการ จัดบ้านจัดมุมต่างๆ ก็สดชื่นยามเช้ากันนะ เช้าไม่ได้ไปไหนอยู่ ที่บ้านเราก็สามารถที่จะมีความสุขได้นะ ส่วนคนไปเที่ยวก็ถือว่าเป็นโอกาสดีก็แล้วกันนะ ไงเดินทางช่วงนี้ก็ต้องระวังกันนิดนึงเพราะว่าได้ข่าวว่าฟ้าฝนมันมาแรงนะ แต่ไม่รู้มาที่ไหนบ้าง เมื่อวานได้ข่าวว่ากรุงเทพก็ตกนะทางบุรีรัมย์นะ พนมรุ้งก็ตก นะก็ ดูข่าวจาก Facebook นะจากเพื่อนๆใน Facebook นะเห็น บรรยากาศ แต่เราก็ได้แต่รอนะ ไม่เห็นตกสักที สำหรับเช้านี้ก็ บรรยากาศมุมกาแฟของน้าเล็กก็พามาชม ดอกของทานตะวันเม็กซิโกนะตั้งแต่ดอกบานที่สวยงามจนถึงดอกร่วงโรยนะ แล้วมองถึงว่าประโยชน์น่าจะเอาไปใช้สอยได้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ผมสวัสดีครับ